สวัสดีครับ พบกับครูพี่มดในเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่า แล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ กุมภาพันธ์นะ นะครับ ก็ใกล้วันสอบ นักเรียนในสิบทหารบกเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณ สองสาม วันเนาะนะครับ ก็จะเข้าสู่สนามสอบแล้ว เข้าสู่สนามรบแล้วนะครับ นักรบนะ นักรบดีสองบีนะครับไปตามหาฝันนะ หลายคนนะครับก็กำลังอ่านหนังสือช่วงนี้นะหลายคนก็กำลัง ออกกำลังกายนะครับฟิตร่างกายนะ สำคัญก็ เอาด้านสมองนะครับ สมอง ร่างกายก็สำคัญนะครับ ให้มันควบคู่กันไป นะ ก็ หกวิชานะครับหกวิชาในการสอบนะ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ นะครับ คอมพิวเตอร์ จิตอาสานะครับ สังคมนะนะครับ ก็ ตั้งใจนะ ตอนนี้ก็พาน้องๆในค่ายนะครับ มา ออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ก็ เข้าสู่ขั้นตอนการรีแลกซ์นะครับ เข้าสู่ขั้นตอนการรีแลกซ์แล้วก็จะอัดอีกสักรอบนึงนะครับ ก่อนสอบ แล้วก็จะพาไปตรวจ เอ ที เค นะครับ หลายคนถามมานะครับ หลายคนถามมานะว่าอ่าใส่ชุดนักเรียนได้ไหมนะครับ ก็คือถ้าเรายัง ยัง ไม่จบม หก หรืออยู่ม หก อยู่เนี่ยนะครับ ก็สามารถใส่ชุดนักเรียนได้เลยนะครับ ชุดนักเรียนของโรงเรียนเรานั่นแหละนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้อาจจะอ่าน อ่านระเบียบการแล้วไม่เจอว่าต้องให้ใส่ชุดนักเรียนนะครับ แต่ว่าอันนี้เราสามารถใส่ชุดนักเรียนได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะ ก็ ใคร ยัง ความรู้วิชาการไม่แน่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องพี่ได้เลยนะครับ มีครบทุกวิชานะ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ม.ปลายนะครับ วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับ มีนะ แล้วก็ภาษาไทย ก็มีนะ สังคม จิตอาสา ศาสตร์พระราชาอะไรก็มีนะครับ คอมพิวเตอร์นะ คอมพิวเตอร์พี่สอนเองนะครับนะ <coughs> ที่ให้ดูบรรยากาศนะครับ เพราะว่าอยากจะให้พวกเราสมองโล่งๆนะครับ สมองโล่งๆ แล้วมันจะคิดอะไรออก เวลาที่พี่อ่านหนังสือเนี่ยนะครับ เวลาที่พี่อ่านหนังสือเนี่ยนะ ก็จะมองอะไรสีเขียวๆเนาะ เวลาอ่านแบบเครียดๆหน่อยนะครับ มองสีเขียวๆมันก็จะทำให้ อ่าเรารีแลกซ์ลงนะครับ แล้วก็สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือการเตะฟุตบอลเนี่ยเตะฟุตบอลชอบมากนะครับ ก็อ่ะไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีรูปอะไรเยอะแยะนะครับ ก็มาให้ดูบรรยากาศการออกกำลังกายนะครับ ของน้องๆเนี่ยนะครับ การรีแลกซ์ของร่างกายนะครับ จริงๆอ่ะสามารถคิดสูตรคิดอะไรในการออกกำลังกายได้เลยนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแรงนะเรื่องแสงก็ได้นะนะการวิ่งรอบสนามก็สามารถคิดเป็นสูตรของอ่าความเร็วอัตราเร็วได้นะครับ การเตะลูกบอลเนี่ยการเตะลูกบอลเนี่ยนะก็เป็น projectile ได้นะครับ โอเคไหมนะนะครับ โอเคครับ ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย